วันนี้เป็นวันสงกรานต์ไม่ใช่แค่คนเราอย่างเดียวนะครับที่เล่นน้ำนกก็ชอบเล่นน้ำช่วงนี้ครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีนกอะไรที่ชอบเล่นน้ำกันบ้างเราเลยต้องมารอกันที่บ่อน้ำนะครับจะทำให้นกหลายชนิดเข้ามาเล่นน้ำในช่วงที่ร้อนๆแบบนี้ครับนกตัวแรกที่ชอบมาเล่นน้ำมากๆนะครับแล้วมาเป็นฝูงขนาดใหญ่เลยครับตัวนี้คือนกกระติ๊ดขี้หมูนะครับเรียกได้ว่ามากันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับมาเล่นน้ำมันสนุกมากๆถ้าเปรียบเทียบกับคนเราบ่อน้ำเนี่ยเหมือนงานคอนเสิร์ตเลยนะครับนกชนิดที่สองเป็นนกกระติ๊ดสีอิฐนะครับตัวนี้น่าจะร้อนมากๆหัวดำไปหมดเลยครับมากันสองตัวนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปนั่งดูบ่อน้ำบ่ออื่นกันบ้างนะครับบ่อนี้เป็นบ่อขนาดใหญ่ครับไปแป๊บเดียวก็มีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะตอไม้เหมือนเพิ่งเล่นน้ำเสร็จนะครับมาสะบัดขนอยู่ผมก็เลยรีบยกกล้องขึ้นไปถ่ายเลยนะครับนี่แหละครับคือนกกระเต็นน้อยธรรมดาครับนกที่ปากยาวนะครับชอบกินปลาเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งการจับปลาเลยนะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นนกชนิดนี้ผ่านตามาบ้างนะครับเพราะเป็นนกที่สวยและก็ยังเจอตัวได้ง่ายด้วยนะครับตามแหล่งน้ำตัวต่อไปไม่ได้แค่เล่นน้ำนะครับอาศัยอยู่ในน้ำเลยครับนี่คือนกตีนเทียนนะครับเดินหาอาหารในน้ำเลยครับนกในบ่อน้ำเหมือนจะน้อยนะครับพอน้ำทะเลลงนกหลายพันตัวออกมาหากินกันข้างนอกนะครับนกตัวไหนร้อนก็สามารถเล่นน้ำได้ตลอดเวลานะครับถ้าทุกคนมาบางปูช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาจะไม่เห็นนกนางนวลพวกนี้แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับที่เห็นเยอะๆตัวสีขาวพวกนี้คือนกนางนวลธรรมดานะครับเป็นชุดขนที่เข้าใกล้ฤดูผสมพันธุ์แล้วนะครับเพราะมีหัวสีดำปกติแล้วจะมีหัวสีขาวนะครับเตรียมตัวที่จะอพยพกลับกันแล้วครับนี่แหละครับก็เป็นช่วงสงกรานต์ของนกเหมือนกันนะครับ
เรียก นก นั่ง ผม เป็น หลาย นก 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 ที่ นี่แหละ